สวัสดีครับเพจคู่ฮักมักเที่ยว วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทรทองจังหวัดชัยภูมิจะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปครับ
ก็ต้องกลับไปที่ถนนสายหลักเส้น225ครับผมครับ
อ๋อก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามาอุทยาน
ครับผมครับบ้านท่าโป่งอะครับแล้วก็ขับรถไปทางบ้านซับมงคลนะครับอีกประมาณ6-7กิโลครับ
อ๋อ
แล้วก็ จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตไปอะครับ แล้วก็อีกประมาณ6กิโลครับแล้วอีก2กิโลเป็นทางลูกรังเพื่อไปทุ่งบัวสวรรค์เหนือครับตรงนี้มันก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับแต่ว่ามันจะเป็นพื้นดินนะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับมันไม่ใช่สนามหญ้าครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแค่2ห้องครับ
อืมต้องจองไหมคะหรือว่าเข้าไปสอบถามได้เลย
เข้าไปสอบถามได้เลยครับ
จากที่เราได้สอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานมานะครับ จุดกางเต็นท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์ก็คือจุดนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นใกล้ๆทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะครับ เราแนะนำมากางเต็นท์ที่จุดนี้นะครับ จะได้เดินใกล้นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 200 เมตรครับ ก่อนขึ้นไปด้านบนเราก็ขอสแตมป์ตราประทับของอุทยานก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วขึ้นรถนะครับ วันนี้เราจะขึ้นรถของทางอุทยานขึ้นไปนะครับ จะมีค่าบริการ 70 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ จริงๆ คือเอารถส่วนตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับ แต่วันนี้ลานจอดรถด้านบนคือเต็มนะครับ เราก็เลยมาขึ้นรถ ของทางอุทยานนะครับ ซื้อบัตรเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรถอย่างนี้นะครับ ตรงหน้าจุดบริการเลยนะครับ
คันไหน
คือทางรถรับส่งนี่จะไม่จำกัดว่าเราต้องขึ้นคันไหนนะครับ คันไหนเต็มก่อนก็ออกเลยนะครับ เรานั่งคันไหนก็ได้นะครับ เส้นทางตรงนี้ก็ต้องข้ามน้ำนะครับ จากจุดบริการนักท่องเที่ยวขึ้นมาด้านบนก็ประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับ ที่เราจ่าย 70 บาทนี่สามารถนั่งรถขึ้นแล้วก็ลง 2 เที่ยวเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถือว่าเราได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ชุมชนมีรายได้ด้วยนะครับ นั่งรถมาเรื่อยๆก็ฟินกับหมอกไปนะครับ ขึ้นมายิ่งสูงก็ยิ่งเจอหมอกนะครับ วิวสองข้างทางคือมองไม่เห็นเลยนะครับ ระยะการมองเห็นคือใกล้มากนะครับทุกคน เพราะว่าหมอกแน่นมาก หมอกหนาครับ เรามาถึงแต่เช้าครับ เป็นเที่ยวที่2นะครับที่เราขึ้นมา ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก่อนกลุ่มแรกนะครับ จุดที่มาจุดแรกก็คือ ผาชมดาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นก่อนถึงที่เราต้องไปเดินไปที่ผาหำหดนะครับ รถนักท่องเที่ยวก็จะจอดจุดนี้นะครับ ให้เราลงถ่ายรูปกันนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ เราก็จอดถ่ายรูปกันนะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากนะครับ แต่เช้านี้จะมองไม่เห็นวิวด้านล่างนะครับ จริงๆถ้าไม่มีหมอกปกคลุม ก็จะเป็นวิว
ไม่มีแต่เราใช่ไหมเนี่ยที่ลงมา
ชุมชนด้านล่างนะครับ
ไปดิ
เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถไปต่อกันครับ จากจุดนี้ไปที่จุดที่เราต้องเดินไปผาหำหดก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ วันที่เราไปนะครับ มีนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์เยอะมากนะครับ ที่เราบอกไว้เบื้องต้นคลิปนะครับ ว่าด้านบนรถเต็มก็นี่ครับ เต็นท์แบบชิดกันมากเลยนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นการเดินนะครับ เราจะเดินจากจุดนี้ไปที่ผาหำหดก่อนเลยนะครับ จุดชมวิวแรกก็จะเป็นผาพ่อเมืองนะครับ ดูว่าคุณตุ๊กเขาจะเดินไหวหรือเปล่านะครับ แล้วเราเดินต่อนะครับ ไปที่ผาหำหด ทางเดินก็จะเดินยากนิดนึงนะครับ เป็นทางหินสลับกับต้นไม้ที่เราต้องเดินหลบนะครับ ขึ้นมาก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่ขึ้นมาก่อนเรานะครับ มาแวะถ่ายรูป ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมองไม่เห็นวิวด้านล่าง ก็จะมีหมอกปกคลุม ช่างภาพบอกให้เราขยับขยับขยับไปอีกนะ ไม่รู้มีแผนอะไรหรือเปล่านะครับ เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงผาหำหดนะครับ ผาหำหดได้ชื่อมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่งนะครับ ที่มาเที่ยวตรงนี้ มายืนจุดนี้ ก็เลยได้ชื่อผาหำหดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินไปทุ่งบัวสวรรค์ต่อนะครับ เดินมาเรื่อยๆก็มาถึงแยกครับ
เจอทางแยกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทุ่งบัวสวรรค์4แล้วกัน
คุณตุ๊กคือฟิตมากเลยนะครับ ไม่รอเราเลยนะครับ เดินมาเดินมาเรื่อยๆ ทางจุดนี้ก็จะเป็นทางเรียบนะครับ แต่ด้วยหมอกปกคลุมนะครับ จะลื่นนิดนึง เราก็มาถึงที่ทุ่งบัวสวรรค์4นะครับ ทุ่งนี้จะดอกกระเจียวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ตรงนี้จะเป็นดอกกระเจียวสีแดงผสมกับดอกกระเจียวสีขาวนะครับ ส่วนใหญ่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ทุ่งสองกันต่อครับ ระหว่างเดินไปที่ทุ่งสองเราก็ขอเก็บภาพระหว่างทางนิดนึงนะครับ ถึงแล้วครับ ทุ่งสอง ดอกกระเจียวก็เริ่มเยอะแล้วนะครับสำหรับทุ่งสองนักท่องเที่ยวมาถึงก่อนก็ถ่ายรูปกันเมามันเลยนะครับ ส่วนเราครับเดินอ้อมนะครับกัน2คน จากฟิตๆนะครับ คุณตุ๊กก็เริ่มมีอาการนะครับ นั่งพักหน่อยนะครับ
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะคุณตุ๊ก ทำอะไร เหนื่อยเหรอคะ
เราก็เดินมาเรื่อยๆก็นึกว่าใครเรียกเรานะครับ เต้งเต้งที่ไหนได้นะครับ ชื่อต้นไม้ครับ เฮ้หลังจากที่นั่งพักกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ให้คุณตุ๊กเขาได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็มีแรงเดินต่อนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆแล้วจนเรามาถึงที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะครับ อุทยานแห่งชาติไทรทอง ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งจะมีดอกกระเจียวเยอะที่สุดแล้วนะครับ บานเต็มทุ่งเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถึงกันนานแล้วนะครับ สำหรับเราเพิ่งมาถึงครับ เดินมาเที่ยวที่2แต่มาถึงเที่ยวที่8นะครับ มาถึงก็นักท่องเที่ยวเต็มแล้ว เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับใกล้ๆทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งก็จะมีจุดชมวิวนะครับ เดินมาไม่ไกลมาก จุดชมวิวก็ชื่อผาอาทิตย์อัสดงนะครับ เดินมาแค่นิดเดียวครับ ประมาณ 50 เมตร ก็จะได้วิวที่เห็นชุมชนด้านล่างนะครับ มาถึงก็หมอกเริ่มจางแล้วนะครับ ไม่มีหมอกแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เดินกลับนะครับ จากจุดที่เราเดินจุดแรกมาก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ไปกลับก็ 4 กิโลเมตรนะครับ เพื่อมาขึ้นรถกลับด้านล่างนะครับ จุดนักท่องเที่ยวนะครับ เราสามารถขึ้นรถคันไหนก็ได้นะครับ ขากลับเพียงแต่เราเอาตั๋วที่เราซื้อตอนแรกนะครับ ตอนที่ขึ้นรถ ให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะครับ พอรถเต็มเขาก็ออกเลยนะครับ มาถึงด้านล่างนะครับ เราแอบมองเห็น จุดถ่ายรูปจุดหนึ่งนะครับ เป็นสระบัวนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆ
นะครับ
พอดีมีเจ้าหน้าที่นะครับ เขามาเห็น เขาเลยถามว่าจะไปไหนนะครับ เราก็บอกว่าจะไปตรงนี้ พี่เขาก็ใจดีนะครับ
เดินเดินก็ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขี่มอไซค์มารับเรานะครับ
ไกลนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยเดิน
พาไปถึงที่เลยครับ
ไกลนะครับ จากตรงนั้นมาตรงนี้ก็300 เมตรได้แล้วนะครับ
ครับ
400นะครับ ไปกลับก็กิโลนึงครับพี่
อันนี้เป็นบ้านพักนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับอันนี้บ้านหนึ่งข้างล่างเป็นบ้านสองครับผม
อ๋อ หลังละเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เป็นคืนละ2,700 บาทครับ
อ๋อแล้วจำนวนคนพักเท่าไหร่ครับ
มีสามห้องนอนครับพี่ในห้องนอนจะมีห้องนอนละสองเตียงอยู่ได้10
อ๋อคือ
กว่าคนนะครับ8 ถึง 10 คนได้
อ๋อคือไม่ได้จำกัดคนใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
แต่
อา
เมื่อก่อนนะจะมีแตนมันเยอะ
สะพาน ต้องระวัง
คนไม่ค่อยเดินแล้วแตนมันมาทำรังอยู่ตรงเสาก็บางทีก็ดูระวังระวังไว้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะครับ
ครับ อ๋อครับผม
เมื่อก่อนมันมีแต่เผื่อมันขึ้นมาใหม่อีก
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับสระบัวที่เรามองเห็น เดี๋ยวเราขอเดินถ่ายรูปสัก 2-3 รูปก่อนนะครับ จบแล้วครับสำหรับทริปนี้ One Day Trip ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ